โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็ได้ไกลนะครับ โอเควันนี้เราเอาทุนมาที่ นี่ไงสองร้อยสิบโอ้โห อย่าไปพูดทุนเลย big win แตกอะ โอ้โห ทุนห้าสิบบาทนะครับผมนะโอ้โหเปิดแรกโคตรสวยเลยอะมงกุฎปะวะเมื่อกี้ โอ้โหของโบสองอะ โอ้ย โคตรสุดเลยสุดตั้งแต่เปิดเกมมาเลยฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหโบนัสเข้าอีกแล้ว เกินไป โอเค ผมไปโชว์ skill การฟันสิงโตแบบ professional ฮะ ขวามักดีซ้ายมักร้ายเนี่ย มาซาน แล้วก็ขวาไปเลยดินั่นไง <laughs> โอ้ยอีกสองครั้งฮะ กลางแล้วกันนะนี่ไงได้โล่ไปหนึ่งอันนะโล่กัปตันอเมริกาขอบใจเอเชีย เหลืออีกครั้งหนึ่งนะคนดู เอาเอาเอากลางอะ โอ้โลบิก ขอทีเดียวไว้วัยรุ่น สายอะเออทีเดียวดับคู่ดิ โอ้โห ไม่ได้วะโอ้โหนั่นไง ได้โล่ฮะจบครับผม <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าอ่ะหยอก <laughs> โอเคครับผมก็เปิดมาก็ขึ้นมาสามร้อยบวกอ่ะเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเคคอมโบหนึ่งฮะสามสิบ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไปครับผมตอนนี้ที่ bet สิบห้านะฮะเป็น bet ที่ค่อนข้างที่จะ กลางๆอ่ะไม่หนักไม่เบานี่ครับ ต้องมีทุนระดับหนึ่งอ่ะ ครับผม เกมหน่วงเนี่ย ไม่รอดก็ล่วงนะครับผมมีสองทางโอเคได้ใจกันคอมโบหนึ่งอะ ไหนไว้น้องชาย โอ้ย กดมือนะครับไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมฝากกดติดตามช่อง โอเด็กไลท์ เอ็กซ์ ทู หน่อยนะครับผมเป็นช่อง slot พี จี นะเราจะทำเกี่ยวกับ slot พี จี นะครับผม ใครที่ อยากลอง อยากลองไปดู พี จี บ้างก็สามารถไปดูได้นะครับผมนะก็จะเป็นการทำคอนเทนต์นะฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะสำหรับทุน ห้าพัน ไปหนึ่งแสนนะถ้าไม่รอดก็น่าจะผลิตคอนเทนต์ใหม่มาเลยนะฮะ ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ไปครับผม โอเคได้คอมโบหนึ่งฮะห้าบาทนะครับ โอเคห้าบาท ก่อนรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ โอเคเก้าบาท เออองุ่น combo สองอะโล เออ combo สาม อืม กดต่อฮะ โอ้โหเก้าบาท โอ้ยนึกว่าโลจะเข้าแม่โอเคหกสิบสามอะ ก็มาดิครับก็มาดิครับ เราลองปรับเบ็ดเบ็ดสิบห้าดูฮะ โอเคห้าบาทแม่ ใจกันสวย โลมา โลไม่มาวะองุ่นมาแทนฮะ combo สามอะ โอ้โหดอกนี้ combo สี่ อืม ไปเป็นสี่ครั้งนะครับผม ห้าบาท คลิปนี้น่าจะได้ลงประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสามนะฮะประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ ก็ใครที่ ไม่ได้ทำอะไรก็สามารถมาดูได้นะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะแชร์ให้ด้วยยิ่งดีนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะฮะ combo สองแล้ววะองุ่นมา สวย อืม นี่ดิครบมันยาว โอเค combo หนึ่งฮะ โอ้โห combo สองมาเด้อโลมาฮะ combo สามนะครับคุณดู ตอนนี้ขึ้นมาสี่ร้อยบาทแล้วนะครับก็ถือว่าอู้เยอะอยู่นะ โอเค โอ้ยโล เออเอาหน่อย combo สอง อืม ขอรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับตอนนี้เรากด bet สามสิบนะฮะ โอ้ยสองร้อยสิบฮะโล่โคตรสวยเลย ดอกนี้ ก็มาดิครับก็มาดิครับ อุ้ย อุ้ยใจกัน เออ combo สอง โอเค combo หนึ่งอะขวาน สวย combo สอง อืม กดต่อนะครับผมโอเคได้สิบบาทนะ โอเค combo หนึ่งนะครับผม อืม โอเค combo สองนะครับ เฮ้ย โอเคสามร้อยฮะโอ้โลอย่างสวยแล้วคุณดู โอเคมา combo สอง เออ combo สามอะ โอ้โห big win อีกแล้วครับผมสามร้อยสามสิบอะ <coughs> มันก็ได้อยู่เนี่ยฮะ มาดีว่ะวันนี้ ขึ้นมาหกร้อยบวกแล้วตามจริงควรเลิกแล้วนะคนดู แต่ลองอีกนิดหน่อยฮะเผื่อมันอาจจะ ได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าหรืออาจจะดับไม่รู้ <laughs> ต้องลองเนี่ยองุ่นนะ combo หนึ่ง ขวานโอ้โหขวานไม่เข้าอ่ะ ลองปรับเทอร์โบด้วย ไปครับผม โอ้เกมหน่วงอะ โอ้เจริญ เจริญพร เยี่ยมยอดจริงๆนะคนดู โอเคเยี่ยมยอด โอ้โหเกมหน่วงเลยครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมาแล้วโอเค combo หนึ่งอะ โลมา เฮ้ย ห้าบาทเจอกันอีก สวย สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram นะก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมอ่ะขวานมาอีกฮะ combo ห้า เอา combo หกฮะ โอ้โหโลสวยเลยฮะเจ็ดหรือเปล่าโอ้ combo เจ็ดนะครับผม เกมนี้แบบเป็นเกมของเราจริงๆฮะยี่สิบ free spin เนี่ยฮะ มีสิทธิ์ขึ้นพันนะเนี่ยคนดู bet เจ็ดโอ้เสียดายวะ <laughs> bet ถูกไปหน่อยโอเคสี่สิบ อีกสิบเก้าครั้งนะครับผม โอเคสิงโตห้าบาทนะ อีกสิบหก เออ combo หนึ่งโลโอโลไม่เข้าฮะไม่เป็นไร ห้าบาท อีกสิบสี่ครั้งอะ โอ้โหสองบาท อืมโอเคโอ้สองบาทอีกอะ อีกสิบสองครั้งอะโอ้โห สองบาทห้าสิบสิบเอ็ดครั้ง โอเค combo หนึ่งฮะสองบาทห้าสิบนะครับ ขอองุ่นฮะ อีกหกครั้งนะคุณดู โหห้าบาท โลสวย เฮ้ยโอเค องุ่นมา สวยฮะสิงโต เออสิงโตโลฮะ combo สาม โอ้โหหมุนตั้งนานนะได้ร้อยหกสิบโอ้โหอีกสองครั้งอะ ยับจริงๆฮะคนดู เซ็งใช่ไหม ร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โหหมุนตั้งยี่สิบครั้ง ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย <laughs> มันน่าจะเป็นแบบแนวทางแบบเป็นการแบบบอกให้เราเลิกเล่นนะฮะ <laughs> แป๊บนึงฮะลองดูก่อนเผื่อมันอาจจะขึ้นถึงพันได้ ถ้าไม่ได้ก็ ก็พักนะครับผม เดี๋ยวนะผมลองเอาเบ็ดสิบดูหน่อย เออ ไปได้เราต้องยึดแปดร้อยไว้ให้ได้ฮะ จะพยายามนะคนดู แต่แต่มันมีเศษสี่บาทอะ กดละเบ็ดสาม นี่ไงคอมโบหนึ่งอะโลห้าช่องไปอีกละ เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ จุ้ยเอาแล้วจุ้ยสิบเจ็ดบาทฮะ ลองเป็นหก เดี๋ยว เฮ้ย สอง เออขวานสี่บาท โอเคใจกัน <laughs> เบ็ดกระปิกกระปอยฮะก่อนเลิกเอาไปเจ็ดบาทห้าสิบนี่ไงดอกนี้สองบาทอ่างุ่นไว้อีกฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องโอเด็กไลค์ด้วยนะครับอ่ะกิจกรรมก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คลิปที่ คลิปที่สองนะครับผมของช่องของเรานะฮะยอดไลค์เท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะคลิปที่สองนะครับผมนะ คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ คอมเมนต์ถ้าได้รางวัลแล้วไม่กดแชร์ก็อดนะครับผมนะกดแชร์ไปที่หน้า Facebook นะครับปรับสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคไปละเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องโอเด็กไลค์ด้วยนะครับ ไปละเจอกันที่ช่องสำรองต่อนะครับผมโอเด็ก